3 เมตร 95 โอ้ย FC เนาะ 2 เมตร 5 3 เมตร 2 เมตร 5 3 แผ่น 2 เมตร
จะเฮือดแล้ว
จะตะดง
โอ้ยตายแล้ว แล่นปุ๊บ
มีหยังให้สามกิน ส้มตำหนองไม้บ่ ตำหงหนองไม้บ่ ไปส่งบ่บัดนี้ เบิ่งเรนหมื่นได ปักพงปักไฟ หนึ่ง
โดย
มัน
ข้าวเช้า
สิรอบบ่ายนะ ยังกินเทื่อเดียวอยู่ ขึ้นอย่างเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ สูงอีหลี
อ้าว แตกครับ
<laughs> มันมืดนะพี่น้องเนาะ สะท้อนแสง อย่างเทิง กำลังซบใส่งามกระทุน งามสติ๊กพี่น้องเอ้ย ช่างเร่งมือพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยากฮู้ปริมาณสังกะสีเนาะ ขึ้นยั่งแล้วก็ขึ้นข่าวเทิง โอ้ น้องสอนเอาหยังมานี่
คือเครื่องสร้าง
ฮะ
เครื่องสร้าง
เครื่องสร้าง
โดย
เครื่องมือช่างบ่นี่ บ่แม่นนี่ เครื่องกินช่างได้นี่
อุปกรณ์เรา
อุปกรณ์บ่
โดย
โอ้ย เอาสบายดีน้องสอนพี่น้องเอ้ย หิ้ว
สบายดีเจ้า
หมากลำไยมาให้ เพราะว่านางเอกช่างฝากมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
นางเอกช่างฝากมา เอ้า ให้ช่างพุ้นแหล้วน้องสอน
โดย
เลี้ยงอะไร
หมากลำไยนางเอกเจ้าฝากมาให้
ขอบใจ ขอบใจ
สีภรรยา
สีภรรยาบ่ ใจเด้อภรรยาเอ้ย
เออ <laughs> สีภรรยาฝากลำไยมาให้พี่น้องให้ช่างแน่ว่าซั่น
เอา ช่างกันเด้อนี่
โดย ช่างกำลังบุกพี่น้องเอ้ยเนาะ บุกขึ้นข่าวเทิงเนาะ เพื่อให้ทางช่างสิได้ฮู้ วัดแทกเนาะ สังกะสี สิให้ช่างคนวัดให้เลย แล้วก็สิไปสั่งเลย เฮ็ดไอ้โครงฮ่างเทิงแล้ว แล้วก็สามารถวัดได้เลยเนาะ
บ่ แทกอยู่นี่เลยก็ได้ ใส่แล้ว
เออ
แทกเลยเลย
แทกเลยบาดนี้นะ แล้วก็โตอย่าลืมแซกมาคันมุงคันไดเด้อ
นั่นแหละ
วัดตัวนั้นนำแน่
ตัวนี้เม็ดหนึ่งตัวนี้
แซกตัวมามุงคันไดหั่นแหละ ว่า FC ก็
ตัวนี้ไล่สองแผ่น
ได้จังน้อยจังจดบาดเดียว
ลงมานี้
จะสร้างมันจด รายละเอียด สังกะสีพี่น้องเอ้ย
มาแล้วได้ได้ปะปะ ปะ เอาได้เอาได้
ระวังเด้อระวังเด้อระวังไม้
ยังไม่สัตว์ลงไป
โอ้สูงคักขนาดนี้
แจ้ง แทกแล้วไล่เลยสังกะสีนะ ไล่แล้วใส่ แทกนี่แล้วไล่เลย มันโมะบอก ใส่ปานเด้แต่ว่า บ่เฝ้าบ่เฝ้าแทกก่อนแทกก่อน นะแทกสังกะสีนี่ก่อนนะ ให้มาจับเม็ดให้แล้วหน่อยนี่
ก่อน
เพื่อ15เป็น
อ่ะพี่น้องเดี๋ยววนจดรายการสังกะสีก่อน มือสั่นได้บาดหิวข้าวแล้วบาด การหลังคา ตก
3 เมตร 95
3 เมตร 95โอ้ย FC เห็นหูเขาแล้ว
ซ้ำกันนั่นแหละ บ่ได้ บ่หลุดก็น้อยนึงมันหลุด
มา
เด้มันเข้าไปเลยตัวนี้เอาบาดเข้าไปเลย
3 เมตร 95
ตามกันรอดเชียงเลย ตามกันรอด
แท้ตัวนี้ออกมานี่
วันนี้แทงมุมตัวนี้บัดนี้ จักแผ่นตัวนี้
ตัวนี้ส่งไปเท่าไหร่
ตัวนี้เม็ดหนึ่งออกมาแจกมัน
แสกบอลมุงคันไดเนาะ
เม็ดหนึ่งมันในคอนมันอีกได้80เป็นเม็ด80
ตัวนี้จังแมตรเนี่ย
7 เมตร
7 เมตร 8 9 10 10 แผ่น
10 แผ่นข้างนี่เนาะ
10 แผ่น
เป็นเศร้า
เป็นซาวเนาะ
สองข้างนะ
บ่ได้
ฮะ
ทางนั้นมันต่างหากได้
บอก
ไป10 แผ่นก่อน
เออ10 แผ่นนะ
3 เมตร 95 10 แผ่นเนาะ
10 แผ่นตัวนั้น7 เมตร 8 9ตัวนั้น9 แผ่น
3 เมตร 95อีก9 แผ่นเนาะพอดีเป็น19เนาะ โมแมนบ่
10 7 8 9 7 8 9นั่นละ
19เนาะ
9
พอดีเป็น19เนาะ
บ่ถือเลย บ่เก้าเก้าแล้วคูณสองมึง
2 9 18 18 แผ่นเนาะ
เพราะว่าตัวนี้มันสั้นเลย
อ่า
เข้าใจบ่
ตัวนี้ยาว
เออมันมาตัวนี้มันสั้นนี่มันเพิ่มไปสิเด้เออ มันก็คือกัน
มันในตัวนี้มัน
2 9 18
ลงมานี่
ตัวนี้มาเม็ดหนึ่งนี่ ตัวนี้หัน
18 แผ่นสองข้าง
หารครึ่งก่อน
ข้างละเก้า
ห้องเลย2 เมตร 5บ่
2 เมตร
มาพี่เลยบ่
5
เข้มบ่พี่เข้ม
ว่าเร่งสังกะสีแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
ใช่
ฝนเนาะพอได้มีกำบังให้สร้างแน่
ดิ่งมาดูเป็นตัวดิ่งนะ
หิวข้าวได้บายน้องซัง เจ้าก็หิวอยู่บ่
หิวแล้ว
กินเก่งเนาะเจ้าบักลำไยเนาะ ผมบ่ฮ้อนในบ่ปากบ่บวมบ่
มาเองคือกัน
ฮะ
ฮ้อนคือกัน
ฮ้อนก็กินเนาะ
โดย
สร้างกำลังวัด ฝนก็มาเพราะฝนบาดนี่พี่น้องเอ้ย ระมัดระวังนะสร้างเด้อมันลื่นมันมื่น มาอีกแล้วมาอีกแล้วฝนเอ้ย ตายคักบาดนี่ วัดหลังคาแล้วก่อนกับบอเนาะ อึ๊บ เก็บเครื่องไฟฟ้าเขาก่อนพี่น้องเอ้ย
2 เมตร 5
มาฉากมันก็ไม่กระโดดคนก็จะ
2 เมตร 5
เอาสร้างก็เฮ็ดจนลืมกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ จนสิ1 โมงแล้วยังบ่กินข้าวอยู่ ขึ้นสูงแล้วมันขี้คร้านลงแน่เนาะ <laughs> เออ ใช่สร้างปืด บ่ลงก็อย่าเด้เพิ่นย่อขึ้นให้ เออ นอนอยู่เทิงเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสร้างเดี๋ยวมาทวนคืนเฮาโตเฮาจดนี่ถือกี่บ่ อ่ะ ทวนบังคืน เป๊ะหรือบ่
3 เมตร 9
3 เมตร 95
18 แผ่น
18
2 เมตร 5 3 แผ่น
อืม
2 เมตรนี่3 แผ่น 2 เมตร 3 แผ่น ตัวนี้2 เมตร 5 3 แผ่นก็ได้ถูกแล้ว ตัวนี้2 เมตรมาใส่ตัวนี้
เราบอกซ้ำกันบ่
ใส่แป้นใส่ยังมันถึงลง มันมีตัวยาวนี่เนาะ หนึ่งถูกแล้ว ตัวนี้2 2 เมตร 5นี่ หนึ่ง
เขาก็เบิ่งตัวนี้ซื้อแล้วก็
สอง สองแผ่นตัวนี้ สองแผ่น แผ่นหนึ่งนะ
เท่าไหร่2 เมตร 5นี่
แผ่นหนึ่ง 2 เมตร 5นี่แผ่นหนึ่ง
ฮะโอเคพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาเนาะสร้างได้ จดเนาะเป็นแผ่น หลังคาพี่น้องเนาะหรือว่าแผ่นอะลูซิ่งเนาะ เรียบร้อยรายการแล้ววุฒิสิเอารายการนี้นำไปให้ทางห้านเพิ่นมา ตัดหลังคาเหยียบเป็นร่องเนาะ เป็นสีน้ำเงินพี่น้องเอาเนาะเฮือนน้องน้ำเลยเฮ็ดแบบเหยียบเดียวรุ่นเดียวกันเลยพี่น้องเลยเนาะเป็นลม ขนาดเดียวกัน โอ้ไม่เป็นขนาดเดียวกันพี่น้อง เหยียบคือกันสีคือกัน เนาะ ไปลุ้นเบิ่งนำกันสิเบิดไปเท่าใดเนาะดูแต่ว่า3เมตร95 18แผ่นพี่น้องเนาะ2เมตรบอนแซก มุมขึ้นคันไดเนาะ2เมตร5 3เมตร2เมตร5 3แผ่น2เมตร3แผ่น เนาะตัวลบกลางพี่น้อง40เซน40เซน1แผ่น10เมตรพี่น้องเลยเนาะ หากลบข้างเรียบร้อยแผ่นลม13แผ่นเนาะซื้อมาพร้อมกันเลย เพราะว่าหลายผู้หลายคน FC ญาติพี่น้องเนาะ FC ทาง น้องท่าน้องไม้เนาะเป็นห่วงบอน มุงคันไดเนาะบ่อยากให้ เวลาฝนตกบ่อยากให้บันไดตากแดดตากฝนพี่น้องเลยเนาะต้องเน้นมองให้เอาเนาะ ทางคันไดขึ้นเด้อพี่น้องเลย โอเคตามนี้พี่น้องเลยมีแต่ ทางบุญก็จะได้ไปสั่งไว้ก่อนเพราะว่าอย่าง ลาซาเนาะในการ เฮ็ด มุงหลังคาพี่น้องเลย สร้างกินข้าวบาดนี้เนาะ
เข้ามา
น้องสอนจะโดนน้ำสร้างบ่ จ้าไหม โอ้ บ่จ้าบ่
จะเจอป่ะ
จะเจอ
จะเจอนี่กินแล้วบ่ โอ้
ชื่อเขาว่าเนาะ
จ่าเจอกระโดนจับ
อืม
จ่าตะดง กินแต่เฮือนแล้ว
จะ จะ
บอกว่าพูดพูดพูดมาแล้วโอ้ยตายแล้วคนเราแล่นปุ๊บเลย
จะตะดง มีหยังให้สามกินส้มตำหนองไม้บ่ ตำหงหนองไม้เพิ่น
จักจ้างด้วยจักเพชร
เฮ้ยเฮาลบสั่งเสียงขึ้นนะ โอ
ลืมแล้ว
้
ใส่ฉากเรา
ลืม ลืมสั่งเสียงเนาะ
ตั้ม
จ้างเพชรไม่เพชร
ยัง อิ่มอยู่
คะแนนที่มีกระตูกพี่น้องเอ้ยโอ้ตาย
หักดอกหักดอก
ฮักบ่
ประกันดอก
ฮักนี่ให้ผู้เฮ็ดได้เนาะ
โอ้ย
ผู้เฮ็ดต้องรับผิดชอบ
ขอโทษด้วยแหละเวิร์กช่างบ่ได้เฮ็ดแล้ว ลมเที่ยงนี่บ่ได้เกี่ยว
อืม
เจ็บแอล
เฮ้ยสร้างแคมป์บ่กินบ่
เอาแล้วดิ
อิ่มนะยังแน่นอยู่กินแต่เช้า
ตอนเกิดอุบัติเหตุแค่แน่สร้างแคมป์ไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ซั่น บ่อาจารย์ห้องโอ้ยโอ้ยเลย <laughs> ห้องบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ยบ่ปากเลย ปกติเราสิเจ็บเราสิห้องนะอันนี้เจ็บช่วงนี้เจ็บแห้งโพดนะห้องปากบอก โอ้ย ข่อยคะแนนเอาลงขาหนึ่งก็เลยโดดทันนะถ้าว่าเอาลงเบิดสองขานางแบบกันแล้วเรียบร้อย
ขาดเหล้า
เรียบร้อยแล้วสร้างปืด เลย คนโตใหญ่ยังกินหน่อยแท้
มันกินคนเลย
<laughs> กินก่อนแล้วไปยักเนาะ เออ เอาคือว่าบูนี่สั่งสังกะสีมาให้ก่อนเด้อ มื้ออื่นบ่แล้วมื้อฮื้อบ่แล้วสิได้มุงเนาะ มื้ออื่นเฮาก็ต้อง สร้างก็ต้องตีโครงก่อนเรียบร้อยเนาะเฮ็ดซอกเฮ็ดแซกออกมา มื้อฮื้อมุง มื้ออื่นนี่มาเฮ็ดอยู่บ่อนเดียวกันนี่คือเก่าบ่ หรือว่าแบ่ง
เบิ่งตัวจริง
เบิ่งตัวจริงก่อนเนาะ เพราะว่างานต้องได้ จับซอยกันพี่น้องเบิ่งถึก ช่วงตอนที่
มุงมันแล้วก่อน
มุงทำมาแล้วก่อนจัง ง่ายเนาะ
มื้ออื่นนี่เกือบยันได้มุ่ง
เหมือนมุงเลยเนาะ
เบาเลยเด้
หัวจวด
สิยัวแล้วก็เดินข่าวเลยแล้ว
โดนข่าวแบบ โอ้
มื้อก็ได้มุงเลยนะ
มือกันได้มุงเลยเนาะหามุงไว้แห้งดีแล้วพี่น้อง <laughs> มันยังบ่เปียกจุบซางกันแหล้วเนาะ มุงแล้วจังง่าย แบ่ง คนไปเฮือนน้องสอนเนาะ สาบให้มันแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
กับเขา
สาบให้มันแล้วแล้วก็ไปเฮ็ดเฮือนครัวน้องนางน้อยแน่เนาะ อันนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเรื่อย แต่ พอสิว่าน้ำสร้างเสียงนั่นแหละ เฮือนน้องสอนหน้าห้องน้ำอยากให้เท ติดกับหม่องกันเปื้อนของนอนเราน่ะ ข้างหน้าเนี่ย
เออทางหน้าของนอก
โดย ขอน้ำสางเนาะขอให้น้ำสางเติม <laughs> เดี๋ยวจะให้ น้ำใจพี่น้องเลยเนาะ โมเมนต์น้ำเมาได้น้ำใจได้
เดี๋ยวน้ำอ้อยนา
เนาะ <laughs> พอมาแรงสิลงเมื่อก่อนเนาะเมื่อจาก 2-3 มื้อแล้วสิขึ้นมาใหม่พูดแล้วขึ้นมาก็สิได้แอมพาแล้วเนาะ มุงแรกเราก็ตี มืออื่นมุงไว้งานซะเนาะมือ
พื้นเนี่ยยังเลยปูพื้นอยู่ พื้นก่อน
อ๋อปูแป้นเนาะ
แม่น
แม่แป้นต้องกบแป้นอีกก่อน ต้องกบแป้นก่อนปูพื้นก่อนจังเฮ็ด โครงห่าง ตั้งวงกบเป็นยังไง วงกบก็มาแล้ว ห่วยเขาก็คักนี่ บ่ฮอด2 อาทิตย์สมัยนี้เฮือนหลังนี่เนาะ ช้าๆแน่สร้างไงเดี๋ยวไว้แล้วได้ <laughs> มันมาจวดกับจวดเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ทางทีมงานโอ้ยสร้างจวดลี่นี่ให้แล้วจวดร้ายก็คอแน่ว่าสัตว์เบรกไว้แน่ เอาเนาะคือแน่แล้วพี่น้องบ่จวดก็บ่ได้ ฝนนี่แหละเนาะ
โอ้แพงเลยโอ้
ฮะ อ๋อเชื่อ คอยได้ โอ้โห ไปส่งบ่บ่นี่
หนึ่งแล้ว
เบิ่งเรนหมื่นได้ ปักพงปักไฟซาเอาเข้าแล้วบ่
ตะปูตะปูแฮม
ตะปูตะปู ปูอยู่แก๊สตัวนะปู มองรถจักรปู
เฮ้ย ตะปูอ่ะ
เอาตะปูเขาห่มก่อนอย่าเพิ่นหนาว เขาเมียงได้ <laughs> โอ้ยลำบากคือน้องไอ้น้ำฝนคนตกนี่ นะคนเขาห่มก่อน นี่แหละต้องการสังฆามันไว้พี่น้องไอ้เนาะ สังกะสีมันไว้มันพวงมันพันเลย
ว่าเป่าใส่ตะปูใส่ใช่ไหมอ๋อ
หากระเป๋าใส่เอา เอาน้อง ออยน้อง ทายและน้องไม้พี่น้องเลยเนาะสามสาวน้อย
สบายดีนะ
สบายดีสบายดี กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วบ่
กินแล้ว
ใครอยู่พี่น้องเนาะถามแต่ละเทื่อมีแต่เอาบ่ได้กิน กินข้าวเทื่ออะไรมาเนี่ย
หนึ่งเทื่อ
หนึ่ง
โดย
มัน
กินข้าวเช้า
สิรอบบ่ายนะยังกินเทื่อเดียวอยู่
ยังไม่ได้หิว
คือกันกันบ่าวเลยซะ
มีแต่กินส้ม
นี่กินส้ม
โดย
ถ้วยบวงเก็บเบิดแล้วเนาะเรียบร้อยเนาะ
โดย
มีน้องอ้อยมาซอยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เป็นจังไดน้องอ้อย ดีใจกับน้องท้าน้องไม้บ่
โดย
เป็นพี่น้องเดียวกันมีแต่เพื่อนแล้วก็ มาเล่นน้ำน้อง ไม้น้องท้ายเนาะ สามสาวน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ สูงครับบ่
สูงงาม สูงก็สูงงามก็งาม
งามเนาะ มีแต่นาบ่าวสิออกไปสั่งสังกะสีให้ไปก่อนเด้อ
โดย
เพื่อเพิ่นสิมาส่งอย่ามันดนเอาสีเดียวกันคือน้องน้ำ
โดย
มาจังพอดีฝนบ่ตก สร้างคนว่ามื้ออื่นสิได้มุงแล้วสร้างว่า
โดย
ไวอีหลีเนาะ สร้างคนจวดพี่น้องเอ้ยเนาะ มุงไว้ก็ได้ บ่อนกำบังฝนไว้
เฮาก็ดีใจที่ได้เฮือนอยู่แล้ว ทางผู้ใหญ่ใจดีว่าทางทีมงานที่ได้ย้อนทางทีมงานที่มาซอยเฮา
อืม
ก็ดีใจ
อืม
ที่มีเฮือนอยู่มีดินเอง
อืม
มีหมากม่วงปลูกบ่าวจันที่มาซื้อ
เลย
เฮาก็ดีใจ
แม่นดีใจนำเนาะ
โดย
ยังแต่น้องอ้อยแหละเนาะยังบ่ได้เฮือนเนาะ
โดย
บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
แต่สู้ๆเอาเนาะ
โดย
เจ้าก็ยังน้อยอยู่คอยสร้างคอยหาไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่าพี่น้องเนาะแข่งบุญแข่งรถแข่งเรือแข่งได้แข่งบุญวาสนานี่แข่งบ่ได้อะไรเนาะ
โดย
บ่ว่าไผพี่น้องเอ้ยเนาะ ทุกคนก็เลือกเกิดบ่ได้พี่น้องเอ้ย มีแต่ให้น้องเป็นคนดีสู้ๆต่อไปลูกเด้อ
โดย
มีหยังก็ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันเด้อ
โดย
ซั่นบ่บุญไปหาสั่งสังกะสีให้ก่อนเด้อย้านมันค่ำเนาะแล้วอ้ายก็สั่งแล้วสังกะสีมาส่งแล้วอ้ายก็สิพากันเมื่อบาดนี้เด้อ
โดย โดย
พู้นแหละอีก 2-3 มื้อสิขึ้นมาเยี่ยมยามใหม่เด้อ
โดยเดินทางปลอดภัยเด้อละบ่าว
เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย
ทางหมดละบ่าวปลอดภัยหมดเด้อ
โดย โดยโดยขอบใจหลาย
เฮาขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีทางทีมงานทางละบ่าวที่มาซอย
โดย
ในมื้อนี้เฮามีแต่กินอาหารทีมงานทางผู้ใหญ่ใจดี
โดย
ที่มาซอย เฮาก็ดีใจแล้ว
โดยโดยหาสารพากันซนเศร้าอยู่บนโฮมบนเงาก่อนฝนตกสำเนาะ
โดย
สบายดีเด้อสะเด้อ
สบายดีปาลุง
โดยสบายดีสบาย <laughs> ไปสาพี่น้องเนาะ น้องทานน้องมาและน้องอ้อยเนาะดีใจนำน้อง ทานน้องอ้อยสองพี่น้องพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ เริ่มขึ้นโค้งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ ขึ้นข่าวและบาทนี่ แล้วก็มื้ออื่นก็สิได้ โมงสร้างว่าเนาะคาดว่าสิได้โมงเลยมื้ออื่นเนาะ โอ้ยรวดเร็วทันใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนไปหาสั่งสังกะสีมาให้สร้างมันก่อนเนาะพอคลิปหน้าสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน ลำลาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดีไม่แห้งโชคมานร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายเนาะ